สวัสดีครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็มาเจออีกเหมือนเดิมฮะก็เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนอวิธี ดูคร่าวๆของ อลูกปืนสลักปลายก้านหรือสลักปลายก้านหรือลูกปืนสลักปลายก้านหรือตัวลูกปืนข้อในนะครับข้อเหวี่ยงข้างในนะครับว่าถ้าสมมติว่ามันหลวม มันจะเกิด อะไรบ้างนะครับหลวมนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกไว้เกิดหลวม อาอาจจะเกิดดังก๊อกแก๊กนะครับแก๊กแก๊กแล้วกระพือนะครับกระพือ เคยได้ยินไหมครับก็กระพือหนึ่งอย่างก็อาจจะมีส่วนคือ ข้อถ่วงมาไม่ดี ฝังเม็ดหมุด ถ่วงตะกัวถ่วงทองแดงถ่วงมาข้างในไม่ดีนะครับก็จะทำให้สามารถกระพือได้นะครับกระพือได้เราจะรู้กระพือไม่กระพือคดไม่คดปลายก้านคดไม่คดเราดูยังไงนะครับเราสามารถแบบว่าเอาหนัง หาค้ำไว้อย่างนี้นะครับค้ำไว้อย่างนี้นะฮะค้ำไว้อย่างนี้นะครับหรือเราจะใส่ไว้ที่เครื่องก็ได้แต่เราต้องถอดซ้ายถอดขวาออกนะครับถอดฝั่งจานไฟกับถอดอ่าตัว ฝั่งคัดออกนะครับแล้วเราก็หมุน หมุนเร็วๆนะครับหมุนเร็วๆเพื่อเราจะดูว่าไอ้ตัวก้านตัวเนี้ยมันแกว่งไหมนะครับถ้ามันแกว่งโยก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 โอเค คดนะครับอาจจะมีปัญหาต่อมาคด ใครอาจต่อมาแล้วต่อมาคดบิดแล้วเร่งเครื่องกระพือ นะครับเครื่องกระพือนะก็คือต่อไม่ดีศูนย์ไม่ดีนะครับ ก็ตัวนี้ หรือเนี่ยเราวางอย่างเงี้ยแม่ผมก็ไม่ได้มีแท่นมาวางให้ดูปุ๊บวางอย่างเงี้ยวางไว้หน่วงกับลูกปืนมันนะครับเราก็ชักเข้าชักออกชักเร็วๆนะฮะก็ ถ้าถ่วงไม่ดีข้อคดนะครับก็กระพือได้ก็มีส่วนนะครับแต่ถ้าดังก็ก็แก๊กก็นี่เดี๋ยวเรามาดูต่อดังก็ก็แก๊กนะครับ อ่าคือกระพือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวก้านนะครับก้านก็คือไม่ตรงไม่ได้ศูนย์น้ำหนักไม่ดีนะครับก็นี้ก็จะกระพือได้แต่ถ้าดังก็ก็แก๊กแก๊กบิดดังกักกัก เคยสังเกตไหมกักกักกักบางทีอุ้ยวาวหรือเปล่าวะเตากูก็ตั้งชิดแล้ววาวกูก็ดีแล้วมันดังอะไรอีกวะมันดังคัดไหมคัดกูก็ดีแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีอาจจะดังจุดตรงนี้อีกนะครับคือ สลักลูกปืนปลายก้านนะครับบางคนก็ใช้เป็นลูกสลักตัวหมอนนะครับสลักลูกปืนหมอนหรือบางคนใช้สลักเป็นบูทนะครับก็หนึ่งอย่างนี่ ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้มันสอนไม่ได้นะประมาณนี้ครับตัวนี้มันพังละมันละลาย สมมุติว่าเราโยกเข้าไปนะครับใส่โยกเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันโยกเข้าไป มันจะได้แบบว่านิดนิดนึงอ่ะครึ่งของครึ่งมิลนะครับมันจะโยกได้นิดหน่อยนะฮะแต่ถ้าโยกแบบคุกคักคุกคักแบบโยกซ้ายโยกขวาเยอะๆนะฮะโยกซ้ายโยกขวาเยอะๆนะครับก็อาจจะดังได้มีส่วนได้นะครับก็ทีนี้เดี๋ยวเราสมมุติว่า อ่าเดี๋ยวเราใส่ไป ในลูกสูบกันนะฮะ นี่ครับจุดปัญหาดังนะครับบางทีก็ตกม้าตายกันเยอะนะฮะบางทีว่าอาจจะไปโทษแคมไปโทษอะไรอย่างนี้ครับการตั้งกระเดื่องวาล์วบางทีไม่ใช่นะครับบางทีสลักหลวม นะครับ ก้านข้อหลวมนะครับสลักปลายก้านหลวมนะฮะมันก็มีสูตรทั้งนั้นอ่ะผมใส่นะครับสมมุติว่าถ้าโยกก็อาจจะโยกได้นิดหน่อยนะครับ โยกได้นิดหน่อยนิดเดียวนะนิดเดียวนะอันนี้ผมจับไว้แต่แต่ถ้ารูดอย่างนี้ก็คือปกตินะ อย่างนี้ปกติแต่ถ้าอย่างเงี้ย ต้องได้นิดเดียวครับแต่ถ้าโปกปากโปกปากโยกได้เยอะ เตรียมเปลี่ยนได้เลยครับมีสิทธิ์นะฮะอย่าไปฝืนใช้นะครับพังเด็ดขาดในนี้หนึ่งอย่างครับกับที่หลวมนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนหมอนลูกปืนปลายก้านหรือจะเป็นบูทจะเหมือนกันนะฮะห้ามโยกเด็ดขาดโยกได้ก็โยกได้นิดเดียวนะครับแล้วทีนี้เรามาดูตัวนี้ เรามาดูตัวนี้ต่อนะตัวนี้นะฮะตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคนเราอ่ะชอบเช็คกันอยู่ที่จุดศูนย์ตายบนใช่ไหม ชักเข้าชักออกเอ้ย แน่นเว้ย ใช้ได้ไม่ดังหรอกไม่หลวมอ่าอย่าอย่านะครับอย่าระวังตกมาตายเราต้องหมุนให้หมดนะครับหรือไปจุดศูนย์ตายล่างนะครับให้ก้านมันถอยหลังกลับไป นะครับแล้วเราก็ชักใหม่ ไม่ใช่ยกซ้ายยกขวานะครับยกซ้ายยกขวาเนี่ยมันก็จะโยกได้นิดหน่อยก็คือเรื่องปกติของมันนะครับเพราะมันต้องการให้ตัวนะครับแล้วมันจะมีแผ่นชิมนะครับ มันก็โยกนิดโยกหน่อยได้เป็นการเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราโยกเข้าโยกออกเนี่ยต้องให้แน่นเลยนะครับแต่ถ้านิดนึงนิดหน่อยนิดนิดก็ก็พอพอได้นิดนิดนะนะอ่าพอได้แต่ถ้าแบบว่า โยกเยอะเอ้ยไม่ไหวนะเว้ยใช้ไม่ได้นะฮะมันก็จะดังนะครับใช้ได้ไหมดังนะครับดังแน่นอนแต่จะขาดจะพังอะไรยังไงหักแตกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะก็ว่ากันอีกทีแล้วแต่ขนาดลูกรถนะฮะแต่ทีนี้เราก็เอามาเอาเรื่องดังดังเราก็ต้องหมุนไปหมุนไปให้มันรอบอะเราพยายามหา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 ว่ามันหลวมไหมเพราะว่าบางทีอะ ตัวเนี้ย ตัวสลักลูกปืนในมันเนี่ยมันอาจจะหมุนและอาจจะสึกไม่เท่ากันนะครับอาจจะตกข้อ นิดนึงอาจจะไปขัดนิดนึงทำให้หลวมทำให้เสียงดังได้ก็มีส่วนนะครับก็มีส่วนเพราะว่าบางคนเราชอบไป ไปดูก้านเช็คกับจุดศูนย์ตายกันนะครับมันมันไม่ได้ต้องเช็คให้รอบเลยจะดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีอย่างที่ผมบอกในการรอบที่มันหมุนอยู่ในก้านเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันอาจจะกินไม่เท่ากันอาจจะมีช่วงจังหวะที่มันหลวมอยู่นิดนึง มันเลยทำให้ดังได้นะครับตอนชักเข้าชักออกนะครับมันจะมีส่วนนะฮะมันจะมีส่วนนะครับลองดูครับหมุนหมุนให้หมดนะครับจุดศูนย์ตายบน ชักเข้าชักออกจุดศูนย์ตายล่างชักเข้าชักออกหรือทางที่ดีค่อยๆหมุนทีละนิดชักเข้าชักออกค่อยๆหมุนทีละนิดชักเข้าชักออก ไปเรื่อยๆจนรอบนะครับรอบสองรอบเอาให้แน่ใจเอาไว้ชัวร์ว่าเฮ้ยก้านกูโอเคก้านกูใช้ได้ โอเคค่อยจบปัญหากันตรงนี้นะครับนี่ครับมีแค่นี้ครับกับก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับแต่ถ้ากระพือก็ ตรงนี้กระพือตรงเนี้ยถ้ามันหลวมเยอะก็มีส่วนกระพือหมดนะครับแต่ถ้าตรงเนี้ยจุดหลักๆมันจะกระพืออยู่ตรงนี้ข้อตรงนี้ครับบางทีอ่าต่อมาไม่ดีข้อขาดข้อด้วนข้ออะไรก็แล้วแต่ลองดูนะครับลองดูลองเช็คกันดูนะฮะก็ง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับก็เลยมีเอาเทคนิคมาบอกนะฮะ โอเคครับก็ เหมือนเดิม ถ้าใครอยากแอบเข้าไปดูแอบเข้าไปส่อง หรือคอมเมนต์ถามไปถามในเฟซได้นะครับ ผมก็อ่าแต่เพื่อนผมเต็มนะ ผมขออภัยด้วย แล้วก็อาจจะไปเข้าไปในเพจก็ได้นะครับอาจจะไปส่องในเพจก็ได้นะครับ ถามในเพจก็ได้ แต่เพจก็อาจจะตอบช้าหน่อยเหมือนเดิมนะครับ ผมเหมือนผมอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะฮะ โอเคครับ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ นะครับ ฝากกด Like ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ อาจจะมีคลิปดีๆ เดี๋ยวมาบอกมากล่าวกันอีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ